สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันครับกับผัก ประจำสวนครัวนะครับ ว่าจะเป็นผักอะไรมีประโยชน์อะไรนะครับ ลองมาดูครับว่า พืชประจำ สวนครัว ผักประจำสวนครัวนี้คืออะไรนะครับ มาดูกันครับ ครับ สวัสดีครับ มาดูกันอีกนะครับกับ พืชผักนะครับสวนครัวที่กำลังดังครับ ที่กำลังโด่งดังกันอยู่ตอนนี้นะครับ <coughs> ครับอันนี้คือ พามาดูต้นออดิบนะครับ ต้นออดิบหรือ ทางบ้านผมก็เรียกต้นคูนนะครับ ต้นทูนนะครับ ต้นทูน นะครับ ออดิบหรือต้นทูนนะครับ ที่ใช้นะครับ ที่ใช้ รับประทานนะครับ รับประทานกับน้ำพริกนะครับ รับประทานกับน้ำพริก หรือแกงส้มนะครับ คือจะใช้ใบอ่อนนะครับ รับประทานกับ ส้มตำมะละกอนะครับส้มตำมะละกอนะครับ สำหรับใบอ่อน สำหรับลำต้นก็จะใช้ต้มกับ ใช้ต้ม รับประทานกับน้ำพริกนะครับ รับประทานกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็ จะนำมาต้ม ทำแกงส้มนะครับ แกงส้มต้นทูนนะครับหรือต้นออดิบนะครับ ก็อร่อยนะครับ รับประทานก็อร่อยนะเป็นอาหาร ประจำนะครับเป็นอาหารประจำ บ้านนะครับ ก็จะพามาดูครับความแตกต่างและความแปลก ตอนนี้ ต้นทูนนี้ก็ ดังอยู่นะครับดังอยู่ว่าเอ๊ะ มันจะมีด่างนะครับ มีด่างที่ใบนะครับ มีด่างที่ใบนะครับ ก็จะมีด่างที่ใบมีด่าง นะครับ ก็เมื่อก่อนก็ไม่ได้สังเกตอะไรครับพอมีชื่อโด่งดังขึ้นมาก็ลองมาสังเกตดูเอ๊ะ มันก็มีด่างนะครับบางต้นบางใบก็มีด่างนะครับ แล้วมีด่างก็แปลกๆนะครับ มีด่างมีรอยด่างมี ครับ นะครับ ก็เมื่อก่อนก็ไม่ได้สังเกตนะครับ พอมีชื่อ โด่งดังขึ้นมาก็ลองมาดูเอ๊ะมันมีจริงไหม เอ๊ะบางใบบางต้นก็มีนะครับบางใบบางต้นก็มีนะครับ บางทีก็ด่างขาวด่างเหลืองนะครับ บางทีก็ด่างขาวด่างเหลือง ก็แปลกดีครับ แต่ก็มีราคานะครับที่เขาบางคลิปดู บางคลิปใน YouTube ก็ มีราคากัน เยอะนะครับ ที่เขาลงไว้นะครับ ที่ดูราคาก็ รู้สึกว่าจะ ราคาสูงนะครับสำหรับ ใบทูน ใบออดิบด่างนะครับ ก็จะมีราคาสูงขึ้นเยอะนะครับ มีเยอะเหมือนกันราคาสูงเหมือนกันนะครับ ก็ปลูกไว้รับประทานนะครับปลูกไว้รับประทาน ทำแกงส้ม กินกับน้ำพริก ทำมะละกออะไรนะกิน ก็กินอร่อยนะครับสำหรับ ต้นทุนใบทูนนะครับ แต่ที่ แปลกก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีราคานะครับ ก็มาสังเกตดูว่าจะบางต้นบางใบก็จะมี ด่างนะครับมีด่างเหลืองด่างขาวนะครับ ใบก็เอาบางใบก็จะเป็นสีทองนะครับ มีลายทองลายเหลืองอะไรนะครับ สังเกตดูก็ แปลกๆนะครับ ก็ปลูกไว้ครับปลูกไว้เผื่อใครอยากได้ก็ มาเอานะครับ ถ้าใครอยากได้ก็เอานะครับให้ครับแบ่งนะ ผมว่าจะเพาะใส่กระถางเอาไว้แยกเอาไว้ ดีๆหน่อยมันจะได้ดูดีนะครับสำหรับต้นทูนหรือต้น ออดิบนะครับ แต่ระวังนะครับต้นทูนหรือออดิบเนี่ยมันจะมีต้นหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ มันจะมีต้นหนึ่งคล้ายๆกัน ตรงโคนตรงแฉกมันจะไม่มี ที่เว้าชัดเจนนะครับต้นนั้นแบบนั้นมันจะ เป็นพิษนะครับ แต่ถ้าต้นไหนที่มี แฉกมีเว้าที่ชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับรับประทานได้นะครับ แต่ไอ้ในตรงโคนตรงโคนตรงเว้าไม่มีแฉกไม่มีลาย ชัดเจนมันก็จะเป็นพิษนะครับเป็นพิษ ครับสังเกตดูนะครับ <coughs> สังเกตดู ถ้าต้นทุนหรือออดิบจริงๆก็จะมีลายชัดเจนนะครับมีลายชัดเจนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มีราคานะครับสำหรับทูน ครับสำหรับทูนหรือออดิบนะครับมีราคานะครับ มีราคา ก็ปลูกกันไว้นะครับเผื่อต่อไปก็จะอาจจะมีราคานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียง แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับต้นออดิบต้นทูนนะครับสวัสดีครับ